ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดต รุ่นและก็ราคาของแบรนด์ OPPO นะครับในเดือนสิงหาคม เรามาดูกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขาขายราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ขออนุญาตอ้างอิงจากโบชัว OPPO ของเขาเลยแล้วกันนะครับ ก็ OPPO Reno สี่ ครับเป็นตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่หลายๆคนสนใจมาก แล้วก็ตัวนี้ผมได้เครื่องมาใช้งานนะครับ แต่ว่าคลิปรีวิวเต็มเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าผมกำลังใช้งานกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็เปิดมานะครับก็จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ ตัว ไฟ เอ็กซ์ ทู แล้วก็ ไฟ เอ็กซ์ ทู Pro ห้าจี นะครับ ก็จะมี สอง รุ่นเนาะก็ตัว ไฟ เอ็กซ์ ทู Pro ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นราคาเปิดตัวสเปคเด็ดๆเลยก็คือจะได้เป็นของ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon แปดหกห้า นะครับ แล้วก็ได้ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี ตัวหน้าจอเนี่ยได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยแน่นแจ่มมากๆเลยนะครับสำหรับตัว ไฟ เอ็กซ์ ทู Pro ห้าจี ตัวนี้ แล้วก็ ไฟ เอ็กซ์ ทู ห้าจี นะครับ ตัวนี้ราคาปรับลงมานะครับ จากราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ปรับลงมาเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สเปคเด็ดๆเลยตัวนี้เนี่ยก็ได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนกัน ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็ ซี พี ยู เป็นตัว แปดหกห้า เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบหลายๆคนหลายๆท่านให้ความสนใจเนาะ เพราะว่าตัวสเปค แล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลดีนะครับสำหรับตัว ไฟ เอ็กซ์ ทู ห้าจี ตัวนี้ นี่เลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Hero Product ของเขานะครับ OPPO Reno สี่ ครับ เพิ่งเปิดตัวมาได้แบบสดๆร้อนๆเลย หลายคนก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ตัว OPPO Reno สี่ เนี่ย ชอบตัวดีไซน์ ชอบ feeling ในการถือ แล้วก็ตัวฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ใหม่นะครับสำหรับตัว OPPO Reno สี่ ตัวนี้ ก็จะมีตัว Reno สาม Pro นะครับ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาปรับลงมาจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นตัวรุ่นพี่ของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ราคาไม่ถึงหมื่นครับผม OPPO A เก้าสอง ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยถามหามาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ขายดีมากสำหรับตัว OPPO A เก้าสอง ราคาขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็น้องเล็กครับผม ก็จะมีตัว OPPO A สามหนึ่ง นะครับ ก็จะมี สอง ความจุด้วยกัน ตัว แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับตัว OPPO A สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ครับผม ตัวน้องเล็กหรือว่าตัวราคาถูกสุดเลยนะครับ OPPO A หนึ่งสอง ครับ ก็จะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัว แรม สาม รอม สามสิบสอง จะขายอยู่ที่ สา มพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาปรับลงมาจาก สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้ราคาปรับลงมาจาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็มีกี่รุ่นล่ะสำหรับตัว OPPO ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีขายอยู่ เจ็ด รุ่นหลักๆเลยนะครับสำหรับในฝั่งของแบรนด์ OPPO เขานะครับ ก็ product แต่ละรุ่นแต่ละตัวเนี่ยก็สเปคโอเค แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ เรามาดูในฝั่งของตัว gadget กันบ้างครับผม มีอะไรขายบ้าง มี OPPO Watch ครับ ก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาเลย แล้วก็ตัว สี่สิบหก มิลเนี่ยจะขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ผมยังไม่ได้เห็นแล้วก็ยังไม่ได้ลองสัมผัสเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีตัวหูฟังบลูทูธครับ OPPO Enco Free นะครับ จะขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปรับราคาลงมาจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ OPPO Enco ดับเบิลยู สามหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ OPPO Enco ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าเสียงเนี่ยคุ้มเกินราคามากๆครับ ใครที่สนใจผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงดีมากๆครับ ใช้งานง่ายครับสำหรับตัว OPPO Enco ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มเม็ดเงินที่เราจ่ายไปมากๆครับ แล้วก็จะมีตัว Accessory นะครับ มีตัวนี้ครับ หูฟังบลูทูธ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท OPPO Enco คิว หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็มี Accessory ขายนะครับสำหรับแบรนด์ OPPO ก็โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็มาอัปเดตพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจมือถือที่ขายในเรทราคาหมื่นนิดๆนะครับ ผมแนะนำตัว OPPO Reno สี่ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่โอเคสเปคเขาอาจจะไม่ได้แบบจัดจ้านมากนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันก็อยู่ในเรทที่ให้มาดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวดีไซน์ตัวฟีเจอร์ที่เขาให้มาครับ ค่อนข้างที่จะครบแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Reno สี่ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ smooth แน่นอนครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ